ทำไมในประเทศไทยจึงต้องมี Magic Director หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์
ให้มันสมจริงก็แบบให้มันหนังมันสนุกมัน
เออก็
smooth
คือในทางหนังเราต้องจริงขนาดนั้นเลยพี่มันจริงเกินไปไหมอะทั้งบทสวดอักขระต่างๆของจริงทุกอย่าง
อืม ใช่ฮะ ผีข้างนอกดีข้างในดีโก เห็นจะจะตาโดนแทง
เห็นพ่อโดนแทงนะ
ไม่เข้า
พี่ขึกต้องพกอะไรบ้างเนี่ย
เบี้ยแก้หัวธนู
อืม
มีดมงมีดหมอเวลาก็มีเหตุการณ์ในกองก็มีคนมากระชากแขนรถก็ล่วงข้างทางก็ถึงกับยกกองกันเลยฮะตอนไปถ่ายตอนพนอหนึ่งปากเราพ่อเหม็นเชี่ยอะไรวะผู้กำกับมองหน้าผมเนี่ยเฮ้ยขึกมึงว่าแปลกๆว่ะพี่ผมว่าที่นี่ไม่ต้องมีแน่เลยแล้วมีสักพักก็มีคนมาเคาะผมแล้วเช้าไปถ่ายที่ไหนไปถ่ายไปมาไอ้ที่ผมปากไม่ดีตรงนั้นคือเป็นที่เก็บศพพระเพื่อการถ่ายทำภาพยนตร์ถ้าจิตเขาเชื่อ
อืม
เกิดเหตุการณ์ค่อยว่ากันอีกที